สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว โหงวเฮ้งทรงหน้า บอกชะตาบ่งชีวิต คลิปนี้นะคะ แอดมินอยากจะชวนเพื่อนๆทุกท่าน มาร่วมดูดวงโหงวเฮ้ง รูปทรงใบหน้า บอกได้ทั้งนิสัยทั้งชีวิตงานความรักและสุขภาพ เรียกได้ว่าบ่งได้ทุกเรื่องเลยนะคะ เพราะว่าโหงวเฮ้งคือศาสตร์ที่ว่าด้วยเรื่องของการดูลักษณะใบหน้า ซึ่งเป็นศาสตร์ที่สามารถทำนายดวง บอกลักษณะนิสัย ไปจนถึงบอกความปรารถนาภายในใจเราได้ คลิปนี้แอดมินอยากจะพาทุกท่านมาร่วมตรวจดวงชะตาของใบหน้ารูปทรงต่างๆกันเลยนะคะ มาเริ่มกันที่ทรงแรกเลยค่ะ ท่านไหนที่มีใบหน้ากลม คนใบหน้าทรงกลมนั้น ถือว่าเป็นทรงใบหน้าที่อิ่มเอิบและเต็มอิ่ม คนใบหน้าทรงนี้มักเป็นคนใจดีโดยธรรมชาติ ชอบช่วยเหลือคนอื่น จริงใจ เชื่อถือได้ แต่ก็มักจะเป็นคนเซนซิทีฟด้วยเช่นกันนะคะ คนใบหน้ากลมมักจะมีจินตนาการบรรเจิด ชอบความสัมพันธ์ที่ยืนยาวมั่นคง มากกว่าความสัมพันธ์แบบฉาบฉวย เป็นคนทำงานหนักและทุ่มเท เป็นพวกความคิดเฉียบแหลม และชอบโน้มน้าวคนอื่น สิ่งสำคัญในชีวิตก็คือ ครอบครัวที่ดี ความสบายกายสบายใจและความสุขสบายค่ะ มาต่อกันที่ใบหน้าแบบที่2เลยนะคะ ใบหน้ารูปไข่ คนใบหน้าทรงนี้เป็นพวกทุ่มเทมากแบบเกินร้อย และเป็นพวกที่เคร่งกฎระเบียบ ในขณะเดียวกันก็เป็นคนไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น และแอบเป็นพวกเผด็จการอยู่ไม่น้อยด้วยนะคะ คนใบหน้ารูปไข่เป็นคนฉลาด ช่างเจรจา และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี แต่ก็เป็นพวกไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรง หากต้องทำงานที่ต้องใช้แรงนะคะ มาต่อกันที่ใบหน้าแบบที่3เลยค่ะ ใบหน้าทรงยาวรี คนรูปหน้าทรงนี้มักจะแข็งแรงแบบนักกีฬา เป็นพวกจิตแข็ง ซึ่งจะมีความคิดสร้างสรรค์โดดเด่น แต่ก็มักจะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ยุ่งเหยิงอยู่บ่อยๆด้วยนะคะ มาต่อกันที่ใบหน้าทรงที่4เลยค่ะ เป็นใบหน้ารูปเพชร ใบหน้าทรงนี้จะหมายถึงพวก perfectionist ที่ชอบความสมบูรณ์แบบ มั่นใจในตัวเอง เข้มแข็งเอาแต่ใจ เป็นผู้นำที่ดี แต่ก็เป็นพวกอารมณ์ร้อนจุดติดง่าย และอารมณ์ค่อนข้างแปรปรวน มักจะประสบความสำเร็จในช่วงบั้นปลายชีวิต แต่เรื่องความรักและความสัมพันธ์มักไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะคะ มาต่อกันที่ใบหน้าแบบที่5เลยค่ะ ใบหน้าทรงสามเหลี่ยม ใบหน้าสามเหลี่ยมบ่งบอกว่าเป็นคนแอคทีฟ แต่ก็มักจะหมดแรงไปซะก่อน เป็นคนฉลาดและมีชีวิตชีวา แต่มักจะทำอะไรตามความรู้สึก ซึ่งนั่นทำให้เกิดอารมณ์ความรู้สึกหดหู่ได้ง่าย เมื่อไม่สำเร็จนะคะ คนรูปหน้าทรงนี้ดูว่าเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ แต่อ่อนไหวง่าย และค่อนข้างความอดทนต่ำค่ะ มาถึงรูปหน้าแบบที่ 6 นะคะ ใบหน้าเป็นทรงรูปหัวใจ จะเป็นคนชอบวิเคราะห์และประเมินตัวเอง คิดอะไรรวดเร็วและความจำดี เป็นคนทะเยอทะยานและรักอิสระ แต่ก็เป็นพวกเข้าถึงยาก สิ่งที่คนรูปหน้าทรงนี้ให้ค่าก็คือ ความจริงใจและความมุ่งมั่นนะคะ มาต่อกันที่ใบหน้าแบบที่ 7 เลยค่ะ ใบหน้าทรงลูกแพร คนที่มีใบหน้าทรงนี้มักจะเป็นคนกังวลง่าย และต้องกระตุ้นบ่อยๆถึงจะทำ แต่ก็เป็นคนอบอุ่นและอัธยาศัยดีนะคะ มาถึงใบหน้าแบบที่ 8 ค่ะ ใบหน้าทรงสี่เหลี่ยม คนที่มีใบหน้ารูปสี่เหลี่ยมโดยธรรมชาติ เป็นคนชอบลงมือทำ และค่อนข้างวัตถุนิยม แถมยังชอบแข่งขันเป็นชีวิตจิตใจ เป็นคนแข็งกร้าวจนบางครั้งเหมือนก้าวร้าว มักมีแนวคิดเป็นขบถ และไม่ชอบถูกท้าทาย ยังไงก็ตามคนใบหน้าทรงนี้มักจะตัดสินใจได้ดี และมี skill ความเป็นผู้นำสูงด้วยนะคะ มาปิดท้ายกันที่ใบหน้าแบบที่ 9 ค่ะ ใบหน้าทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ใบหน้าทรงนี้จะหมายถึงคนที่ค่อนข้างชอบที่จะมีอำนาจเหนือกว่าคนอื่น และมีความทะเยอทะยานอยู่ในตัว เป็นคนฉลาด ชอบคิดวิเคราะห์ ขยันทำงาน และมักจะควบคุมตัวเองได้ดี อีกทั้งยังเป็นพวกแข็งแรงและ active อยู่เสมอ จึงสามารถเป็นผู้นำที่ดีได้นะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดโหงวเฮ้งทรงหน้า ที่จะบอกชะตาบ่งชีวิตเราได้นะคะ แม่นไม่แม่นยังไงเพื่อนๆมาเมนข้างใต้คลิปนี้กันได้เลยค่ะ โดยส่วนตัวของแอดมินก็ถือว่าแม่นนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ